บ้านไม่ต้องเช่า รถไม่ต้องดาวน์ 4 ตัวเด็ดประจำวันพุธที่ 26 มีนาคม 68 ไม่ต้องวิเคราะห์เราคัดมาให้แล้ว เริ่มที่คู่แรก ราซิ่งคลับพบริเวอร์เพลทเวลาเที่ยงคืนตรง ทั้งคู่สูสีกันมาก ตอนเจอกันฤดูกาลนี้ยกให้เจ้าบ้านดีจริง ฟันธงต่อราซิ่งคลับ 0.5 คู่ที่ 2 ลิเวอร์พูลพบนาซิอองนานเวลาตี 2:30 ฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่ช่วงนี้ แต่ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลช่วงหลังดีมาก มองว่าวันนี้ไม่น่าแพ้ในบ้านแน่นอน ฟันธงรองลิเวอร์พูล 0.5 คู่ที่ 3 พาซ่าโคโลเนียพบบอสตันริเวอร์เวลาตี 5 เป็นอีก 2 ทีมที่อันดับห่างกัน แต่ฟอร์มพอๆกันเลย แต่ถ้าหากวันนี้ต้องให้เลือกทีมชนะ ขอเลือกที่เจ้าบ้านดีกว่า ฟันธงต่อโคโลเนีย 0.5 และคู่ที่ 4 คู่สุดท้าย บาเลนคิวล่าพบยูเนียนแมกดาเลนาเวลา 6:30 เจอกันเมื่อไหร่เจ้าบ้านทำได้ดีกว่าตลอด วันนี้ก็น่าจะชนะได้อีกแน่นอน ฟันธงต่อบาเลนคิวล่า 0.75 เข้ากลุ่มลับทีเด็ดบอลเพิ่มเติม @365v9